สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์ร้อนที่มันเกิดขึ้นเมื่อเช้าตรู่วันนี้นี่เองครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์แล้วครับนั่นก็คือเหตุการณ์ที่ข่าวการโจมตีขนาดใหญ่ของทางฝั่งยูเครนโดยกองทัพโดรนของยูเครนเนี่ยแหละครับโดรนของยูเครนถือว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเป็นภัยคุกคามอย่างหนักของทางฝั่งรัสเซียยูเครนนั้นใช้โดรนนี่แหละครับปฏิบัติการโต้ตอบโจมตีโต้ตอบกลับไปทางฝั่งของรัสเซียจากกรณีที่เหตุการณ์ที่วันที่ ยี่สิบหก ที่รัสเซียนั้นมีการใช้เทคโนโลยีในเรื่องของขีปนาวุธรวมถึงใช้พาหนะเครื่องบินนี่แหละครับทางยุทธศาสตร์หิ้วไอ้เจ้าระเบิดต่างๆโจมตีเข้ามาทางฝั่งของดินแดนของยูเครนขณะเดียวกันมันก็มาพร้อมกับโดรนซาเอ็ดของทางฝั่ง รัสเซียด้วยนะครับที่มีการโจมตีเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยนะครับทั้งขีปนาวุธทั้งโดรนนี่แหละครับรวมๆกันมันก็มากกว่า สองร้อย ลำที่ยิงเข้าไปในดินแดนของยูเครนแต่เหตุการณ์วันนี้เนี่ยนะครับยูเครนนั้นก็มีปฏิบัติการโต้ตอบกลับด้วยใช้กองทัพโดรนมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ลำซึ่งดูเหมือนว่ากองทัพโดรนครั้งนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีความหลากหลายมากขึ้นในการใช้ไปโจมตี รวมถึงโดรน ลำใหม่ล่าสุดซึ่งเป็นโดรนไอพ่นที่น่าจะเป็นการทดสอบการเดินทางไกลอีกครั้งหนึ่งของโดรนที่มีชื่อเรียกยากๆชื่อว่าพาลิสซิเลียนี่แหละครับอาจจะเรียกยากหน่อยเรียกผิดเรียกถูกเพราะว่ามันก็อ่านยากเหมือนกันท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะครับมันมีรายงานตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วนะครับก็คือวันนี้นี่แหละครับมันมีโดรนของทางฝั่ง ยูเครนนี่แหละครับบินเข้าไปทั่วทุกภูมิภาครอบนี้นี่นะครับ เรียกได้ว่า สิบห้า ภูมิภาคลอกเลียนแบบจากเหตุการณ์ที่รัสเซียโจมตีครั้งก่อนเลยครับ สิบห้า ภูมิภาคเหมือนกันไล่เลียงตั้งแต่เคิร์ดนี่แหละครับเคิร์ดไบรอันนะครับลิปเป็ดนะครับเบลโกรอดไล่ไปถึงมอสโกเลยครับ สิบห้า ภูมิภาค เหตุการณ์ที่มีการใช้โดรน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ลำนี่แหละครับเพราะนั้นเป้าหมายสำคัญสูงสุดตอนนี้มันก็คือเป้าหมายทางยุทธศาสตร์หลักๆนะครับในเรื่องของพลังงานก็คงหนีไม่พ้นโรงกลั่นน้ำมันนะครับโรงไฟฟ้าโรงปั่นไฟฟ้ารวมถึงสถานที่จัดเก็บน้ำมันนะครับเหตุการณ์ครั้งนี้นี่นะครับการที่โดรนยูเครนโจมตีครั้งใหญ่มันก็เลยทำให้ เกิดไฟไหม้ที่โรงไฟฟ้าสองแห่งและก็โรงกลั่นน้ำมันในภูมิภาคมอสโกภูมิภาคมอสโกนี่แหละครับจำชื่อได้ก็คือภูมิภาคที่เป็นเมืองหลวงของ รัสเซียนี่นะครับแสดงว่ารอบนี้นี่นะครับโดรนยูเครนโจมตีเข้าไปในด้านลึกถึงเมืองหลวงของรัสเซียและก็ไปทำความเสียหายได้แล้วนะครับซึ่งโรงกลั่นน้ำมันนี่แหละครับโรงไฟฟ้านี่แหละครับกลายเป็นยุทธศาสตร์สำคัญของกองทัพโดรน ยูเครนที่เปิดปฏิบัติการครั้งนี้ท่านผู้ฟังครับรัสเซียตอนนี้ต้องเผชิญกับการโจมตีด้วยกองทัพโดรนครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่สงครามที่มันเริ่มต้นตามรายงานนะครับว่าโดรนยูเครนครั้งนี้นี่นะครับมีการไปปฏิบัติการถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดลำโจมตีหลายภูมิภาคตามแถลงการของกระทรวงกลาโหมรัสเซียซึ่งจำนวนโดรนที่แท้จริงเนี่ยนะครับดูเหมือนว่ามันจะสูงกว่าที่รายงานเพราะว่าอันนี้คือรายงานจากเป็นทางการของกระทรวงกลาโหมของกระทรวงกลาโหมของรัสเซียในเรื่องที่สามารถเห็นโดรนหรือว่าโดรนที่ยังเห็นเป็นลำได้นะครับถูกจัดการได้หนึ่งร้อยห้าสิบแปดลำซึ่งความหมายที่แท้จริงนั้นมันอาจจะมีมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบแปดลำอย่างแน่นอนที่ ยูเครนนั้นเปิดปฏิบัติการโจมตีครั้งใหญ่เข้าไปในครั้งนี้ จำนวนโดรนที่มีการรายงานที่สุดหนึ่งร้อยห้าสิบแปดลำเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นอย่างภูมิภาคมอสโกนี่เขากล่าวว่า โดรนสามลำพยายามที่จะโจมตีโรงไฟฟ้าถ่านหินคัสซิลานะครับซึ่งไม่มีผู้เสียหายหรือว่าประสบภัยใดๆและเสริมว่าโรงไฟฟ้านั้นยังคงส่งไปถึงลูกค้าอย่างถูกต้องอันนี้ก็คือคำรายงานของทางฝั่ง รัสเซียว่าโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยมันก็ยังเปิดปฏิบัติการทำงานได้และก็ยังไม่มีรายงานกระแสไฟฟ้าดับอย่างไรก็ตามนะครับตามที่มันบันทึกโดยชาวบ้านตามสื่อโซเชียลเนี่ยนะครับที่มันแสดงออกมาให้เห็นเนี่ยมันก็จะเห็นการโจมตีด้วยโดรนทำให้เกิดการระเบิดและก็ไฟไหม้ที่โรงไฟฟ้าแห่งนี้ ซึ่งสำนักข่าวรัสเซียก็ยังรายงานเหตุไฟไหม้ที่โรงกลั่นน้ำมันในคาโปตาเนียนะครับในกรุงมอสโกด้วยซึ่งวิดีโอเนี่ยนะครับมันก็ระบุด้วยนะครับว่าโดรนมีการโจมตีคลังน้ำมันด้วยนะครับแม้ว่า นายกเทศมนตรีเซอร์เกย์โซเบนินเนี่ยนะครับจะกล่าวว่าไม่มีความเสียหายหรือว่ามีผู้บาดเจ็บล้มตายจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นท่านผู้ฟังครับ การโจมตีครั้งใหญ่ด้วยกองทัพโดรนยูเครนครั้งนี้นี่นะครับมุ่งหมายไปที่มอสโกแล้วนะครับตอนนี้ซึ่งการเสียหายที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของโรงไฟฟ้าโรงกลั่นน้ำมันนี่แหละครับซึ่งถือว่าเป็น อาจจะเป็นบริเวณที่มีระบบป้องกันภัยอากาศนั้นอ่อนแอที่สุดเพราะนั้นการโจมตีเป้าหมายสำคัญต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็เลยก่อความเสียหายในเรื่องของ น้ำมันซึ่งกลายเป็นยุทธปัจจัยสำคัญ สังเกตนะครับว่าในเรื่องของสนามบินหรือว่าจุดยุทธศาสตร์ทางทหารเนี่ย มันจะไม่มีข่าวความความเสียหายหรือว่าเกิดเพลิงไหม้อันเนื่องมาจากว่าบริเวณรอบๆกรุงมอสโกนี่แหละครับมันจะหนาแน่นไปด้วยระบบป้องกันภัยอากาศของ รัสเซียซึ่งการต่อต้านระบบป้องกันภัยอากาศในการที่ไปทำลายโดรนนี่แหละครับรัสเซียก็คงไม่ใช้ไอ้เจ้า เอส สามร้อย หรือว่า เอส สี่ร้อย ไปทำลายอย่างแน่นอนเพราะว่ามันราคาแล้วมันไม่คุ้มกันต่างกันสิบเกือบยี่สิบเท่าในเรื่องของราคาเพราะนั้นรัสเซียก็อาจจะใช้วิธีการใช้ปืนไรเฟิลนะครับปืนประทับบ่านี่แหละครับในการทำลายทางฝั่งของโดรนยูเครนซึ่งการเรียนรู้ในการทำลายโดรนนี่แหละครับมันก็เรียนรู้กันได้ซึ่งยูเครนนั้นถือว่ามีประสิทธิภาพในการจัดการเรื่องโดรนเพราะว่ามีอาวุธหลากหลายประเภทในการที่จะไปทำลายโดรนต่างๆโดรนซาเอ็ดต่างๆเพราะฉะนั้นความเสียหายจากโดรนซาเอ็ดถ้าเผื่อยิงไปโจมตีไปทางฝั่งยูเครนนั้นความเสียหายจึงมันน้อยกว่าอันเนื่องมาจากประสิทธิภาพการจัดการการทำลายโดรนของยูเครนเนี่ยมันมีมากกว่าขณะเดียวกันประสิทธิภาพของการจัดการหรือว่าทำลายโดรนจากทางฝั่งของยูเครนที่ยิงเข้าไปในดินแดนของรัสเซียนั้นดูเหมือนมันจะด้อยกว่าทางฝั่งของ ยูเครนอย่างมากเพราะฉะนั้นความเสียหายที่มันเกิดขึ้นมันก็เลยกลายเป็นว่าโดรนของยูเครนที่มีการยิงเข้าไปนี่แหละครับมันจะต้องมีลำหนึ่งลำใดนี่แหละครับมันไปโมงคลังน้ำมันโรงเก็บน้ำมันอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นความเสียหายมันจึงเกิดขึ้นมากมายมหาศาลเหตุการณ์ที่เกิดที่ลอสตอฟเนี่ยครับคลังน้ำมันเจ็ดสิบสองแห่งปัจจุบันเนี่ยครับนับเวลามาก็สิบกว่าวันมันยังไม่สามารถดับได้เพราะนั้นนับถอยหลังได้เลยนะครับคลังน้ำมันเจ็ดสิบสองถังเนี่ยมันไม่อย่างไม่หมดอย่างแน่นอนท่านผู้ฟังครับตามข้อมูลของกระทรวงกลาโหม รัสเซียนี่มีการบอกนะครับว่าโดรนถูกยิงตกในสิบห้าภูมิภาคโดยเฉพาะภูมิภาคที่ถูกโดรนยิงตกมากที่สุดก็คือภูมิภาคเคิร์ดภูมิภาคเคิร์ดก็คือภูมิภาคที่ ยูเครนตอนนี้ยึดครองอยู่เลยครับการยึดครองของยูเครนนั้นมันยังไม่ได้ยึดมากได้ทั้งหมดทั่วทั้งภูมิภาคนะครับร้อยหมู่บ้านที่ยึดไปมันก็อาจอยู่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดของภูมิภาคเคิร์ดเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าที่เคิร์ดนี่นะครับมีโดรนถูกยิงตกมากที่สุดสิบห้าลำ ที่ ไบรอันนะครับสามสิบสี่ลำวอลเนตนี่ยี่สิบแปดลำ เขาบอกว่าวอลเนตเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีมาตรการป้องกันพอสมควรในเรื่องของระบบป้องกันภัยอากาศแต่การโจมตีดังกล่าวนั้นมันก็ยังส่งผลให้เกิดไฟไหม้โครงสร้างพื้นฐานสำคัญสำคัญเหมือนกันท่านผู้ฟังครับการโจมตีดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันนะครับก็คือวันที่ยี่สิบหกที่รัสเซียเปิดปฏิบัติการโจมตีครั้งใหญ่ด้วยขีปนาวุธมากกว่าสองร้อยรายการเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับรัสเซียโจมตีครั้งนั้นเรียกว่าสามวันติดนะครับสามวันติดเนี่ยทั้งขีปนาวุธทั้งโดรนนะครับรวมๆกันแล้วรัสเซียมีการใช้งานเกือบสี่ร้อยมากกว่าสี่ร้อยลำในการโจมตีครั้งนั้น ท่านผู้ฟังครับ นับเป็นเวลาเกือบเดือนแล้วนะครับตั้งแต่ที่ยูเครนนั้นเริ่มโจมตีบุกรุกเข้าไปในภูมิภาคเคิร์สของรัสเซียแม้ว่ากองทหารรัสเซียนั้นจะยังคงลุกคืบอย่างหนักในภูมิภาคด้านตะวันออกของยูเครนเหมือนกันโดยเฉพาะที่เมืองโปรคอฟนี่แหละครับทั้งสองฝ่ายตอนนี้นะครับก็มุ่งหมายที่จะไปทำลายโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานนี่แหละครับซึ่งดูเหมือนว่ารัสเซียและก็ยูเครนนี่แหละครับต่างคนก็มุ่งไปทำลายโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานเพื่อสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนแต่ขนาดของการโจมตีด้วยโดรนครั้งล่าสุดที่มันมีปริมาณ อาจจะถึงสองร้อยลำครั้งนี้นะครับ มันบ่งชี้ถึงบ่งชี้ถึงสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างที่มันกำลังเกิดขึ้นซึ่งมันก็เปรียบเทียบกับความเสียหาย ความรุนแรงจากการโจมตีจากขีปนาวุธของรัสเซียแล้วนะครับมันก็เรียกได้ว่าเกือบจะพอๆกันเทียบเท่าปริมาณความสูญเสียนั้นพอๆกันแต่ดูเหมือนว่า รัสเซียเนี่ยมันจะมีในเรื่องของคลังน้ำมันขนาดใหญ่นี่แหละครับรวมถึงโรงกลั่นน้ำมันขนาดใหญ่นี่แหละครับเพราะนั้นความเสียหายที่มันเกิดขึ้นมันจึงดูแล้วมีปริมาณมากกว่าความเสียหายจากทางฝั่งของยูเครนซึ่งแม้ว่าทางการท้องถิ่นเนี่ยจะมีการยืนยันนะครับว่ายังไม่มีการหยุดชะงักในเรื่องของการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับทางฝั่งประชาชนรวมถึงแก๊สด้วยที่ยังมีการดำเนินการปกติแต่แม้ว่าความเสียหายต่อเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นมันจะยังไม่มากทายมากมายเท่าไหร่นะครับแต่ความตึงเครียดจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็เลยเกิดคำถามตามมาเกี่ยวกับความปลอดภัยของโครงสร้างพื้นฐานของรัสเซียซึ่งเมื่อเทียบกันกับทางฝั่งของยูเครนรัสเซียกับยูเครนนี่แหละครับเทียบขนาดของประเทศเทียบขนาดของขีปนาวุธอาวุธต่างๆที่มีรวมถึงกำลังในการป้องกันประเทศแล้ว ยูเครนกับรัสเซียนั้นมันมีความแตกต่างกันมากเพราะฉะนั้นความเสียหายเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับยูเครนแล้วถ้าเผื่อมันเท่าๆกันนี่แหละครับมันก็แสดงถึงประสิทธิภาพของกองทัพรัสเซียแล้วล่ะครับว่าไม่สามารถในการปกป้องทรัพย์สินหรือว่าทรัพยากรอันมีคุณค่าของทางฝั่งรัสเซียเองไม่ว่าจะเป็นโรงกลั่นน้ำมันถังเก็บน้ำมันรวมถึงสนามบินต่างๆถ้าเผื่อมันมีกรณีที่มีการไปโจมตีท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้เนี่ยครับมันก็เลยมีคำถามตามมามากมายนะครับถึงความ สงสัยในความเป็นผู้นำของท่านผู้นำปูตินว่าปัจจุบันเนี่ย ท่านผู้นำปูตินยังมีประสิทธิภาพมากพอที่จะฝากความหวังไว้ด้วยหรือไม่ฝากความหวังไว้กับท่านผู้นำปูตินไว้ได้หรือเปล่า ท่ามกลางกระแสข่าวที่เซเลนสกี้ตอนนี้นี่นะครับก็มีการกดดันขนาดหนักให้กับทางฝั่งอเมริกาและก็ชาติตะวันตกให้มีการอนุญาตในการใช้งานขีปนาวุธโจมตีพิสัยไกลเข้าไปในดินแดนของรัสเซียมากขึ้นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นล่าสุดก็คือการที่ รัสเซียนี่แหละครับใช้ อากาศยานซูสามสิบสี่นี่แหละครับหิ้วระเบิดทางอากาศแล้วก็ไปโจมตีอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งที่คาคีฟซึ่งมันทำให้มีผู้เสียชีวิต ถึงหกรายและก็มีผู้บาดเจ็บถึงเจ็ดรายเมื่อวันที่สามสิบสิงหาคมที่ผ่านมาเหตุการณ์ครั้งนี้นี่แหละครับมันก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งที่ความสูญเสียที่มันเกิดขึ้นจากสนามบินของรัสเซียที่อยู่ใกล้เคียง ชายแดนรวมถึงเครื่องบินของรัสเซียที่อยู่ตามแนวชายแดนที่ยังสามารถห้อยระเบิด ทำลายล้างระเบิดสุญญากาศตัวนี้นี่นะครับยังมาทำความเสียหายให้กับทางฝั่งของยูเครนซึ่งข้อเรียกร้องนี่แหละครับที่ถือว่าเป็นข้อเรียกร้องที่ มีน้ำหนักและมีรุนแรงมากที่สุดในเรื่องของการที่ สนามบินต่างๆหยุดยุทธศาสตร์ต่างๆที่ยังมีการนำมาใช้งานโจมตีทำให้ประชาชนของยูเครนต้องได้รับอันตรายถึงชีวิตเพราะนั้น ในเรื่องของเครื่องบินและก็อากาศยานและก็สนามบินที่อยู่ในชายแดนมันก็เลยกลายเป็นข้อเรียกร้องที่เซเลนสกี้เนี่ยนะครับได้มีการกดดัน ล่าสุดเลยนะครับให้สหรัฐนั้นไฟเขียวในการโจมตีทางฝั่งรัสเซียซึ่งเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือภายหลังจากที่ตัวแทนของรัฐบาลกรุง ยูเครนนี่แหละครับได้ไปเยือนที่อเมริกานะครับและก็ได้มีการส่งรายละเอียดในเรื่องของจุดยุทธศาสตร์สองร้อยห้าสิบเอ็ดแห่งที่อยู่รายล้อมรอบๆพื้นที่ยูเครนซึ่งนับเป็นสนามบินมันก็จะมีอยู่ประมาณ สิบห้าสิบหก แห่งซึ่งถือว่ามันก็ถือว่ามีจำนวนเยอะหรือไม่มันก็ไม่เยอะแต่พูดถึงยังเป็นภัยคุกคามหรือไม่มันก็ยังเป็นภัยคุกคามเพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเซเลนสกี้ตอนนี้กดดันชาติตะวันตกอย่างหนักรวมถึงอเมริกาด้วยนะครับให้มีการอนุญาตจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่คาคีฟและทำให้ประชาชนชาวยูเครนต้องเสียชีวิตเนี่ยแหละครับมันตอนนี้ก็เลยกลายเป็นแรงผลักดันกลับไปทางฝั่งของไบเดนเองเนี่ยแหละครับว่าจะปล่อยให้ประชาชนชาวยูเครนนั้นต้องได้รับบาดเจ็บล้มตายไปอีกเท่าไหร่กว่าที่ชาติตะวันตกนาโต้รวมถึงอเมริกานั้นจะมีการอนุญาตให้ทางฝั่งยูเครนนี่แหละครับปฏิบัติการโจมตีฐานต่างๆเหล่านี้ฐานทัพอากาศต่างๆเหล่านี้เพื่อที่จะทำให้ไม่เป็นภัยคุกคามต่อประชาชนชาวยูเครนรวมถึงคุกคามต่อชีวิตทรัพย์สินของยูเครนด้วยสถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนว่าไบเดนนี่แหละครับตกเป็นจำเลยและก็ได้รับความกดดันอย่างหนักจากการที่เซเลนสกี้เพิ่มแรงกดดันนานาชาติเพิ่มแรงกดดันไม่ว่าจะเป็นสโตเลนเบิร์กเลขาธิการนาโต้ก็มีการสนับสนุนการปฏิบัติการของยูเครนรวมถึงเจ้าหน้าที่อาวุโสของ นาโต้นี่แหละครับที่มีการออกมาให้คำย้ำชัดเจนสองครั้งแล้วนะครับ ที่ต้องการให้ตะวันตกรวมทั้งอเมริกานะครับยกเลิกข้อจำกัดเหล่านี้เพื่อที่ให้ยูเครนนั้นสามารถใช้สิทธิป้องกันตัวเองได้นั่นเอง รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ